มาเล่นน้ำครับ มาเล่นน้ำอยู่ใต้เขื่อนครับ
น้ำมันลึกดีอ่ะแม่
ใต้เขื่อน
หนาวไหม
วิวดีมากเลยครับ ดูดิวิวสวยมากเลยดูในกล้องนี้ตรงเนี้ย ถ่ายรูปตรงนี้สวยเนี่ย
อย่าดึงน้องอย่าดึงน้องน้องจะเล่นบนนี้เหรอลูกน้องไม่กลัว
เดี๋ยว พอทำไมลูก
ถอดหมดเลยเหรอไม่ต้องถอดอายหาม
ไปไหน จะไปไหน
น้องก็อย่าห้าวสิลูก
เดี๋ยวตกลูกลงไปพอแล้ว เล่นแป๊บเดียวพอนะจะมืดแล้ว
เอาไปทางไหนไปทางไหนอ่ะลงไปไหมลงเหมือนพี่เดวไหม
วิวสวยมากเลยครับ
ไม่เอา
กลัวเหรอ
อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งข้างล่างอ่ะนั่งลง เออ
กลัวเหรอ
ล้างหน้าด้วยล้าง
เดี๋ยว
ลอยลอย แค่นี้ก็สนุกแล้ว
ไหนอ่ะ สนุกไหมสนุกไหม สนุก
หนาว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 
มุดดิน้ำดิ หนาวเหรอ
ให้หนูน้ำ
เป็นรถล็อกยัง
กลับไปไม่สบายนะ